สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันที่ 13 ตุลาคมวันนี้วันครบรอบของในพ่อหลวงของเรานะคะ เรามาทานเจกันนะคะ วันนี้มีเมนูที่ร้านโชคดีอาหารเจมีอะไรนะบ้างนะคะ เดี๋ยวผู้น้อยจะแนะนำนะคะ เมนูแรกที่จะนำเสนอนะคะ นี่คือซุปมันฝรั่งนะคะ ซุปมันฝรั่งแกงจืดอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะ การทำปลากระป๋องเจ
ยำปลา
ยำปลากระป๋องเจ เราเอาปลาม้วนปลาห่อสาหร่ายนะคะ เอามาทอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาทอดและน้ำยำเหรอคะ น้ำราดเหรอคะ
เป็นน้ำมะเขือเทศมะนาวซีอิ๊วขาว
น้ำมะเขือเทศมะนาว ซีอิ๊วขาว
มะนาว
มะนาว
แล้วก็คลุกเคล้า
คลุกเคล้าให้เข้ากันกับ
เข้ากัน ชิมได้รสโอเค
มาชิมรสนะคะ ปรุงด้วยน้ำมะนาว ผงซุปเจ
ซีอิ๊วขาวมะนาว
ซีอิ๊วขาวมะนาว แล้วก็มาราดที่ปลาม้วนเจของเรานะคะ
ห้ามลืมซอสมะเขือเทศ
ห้ามลืมซอสมะเขือเทศนะคะ ต้องเคี่ยวใช่ไหมคะ เคี่ยว
ค่ะจะไม่เคี่ยวก็ได้
ไม่เคี่ยวก็ได้
จ้ะ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็เอามาราด เสร็จแล้วก็ซอยพริก ซอยตะไคร้ ซอยต้น
ตามด้วย ชีหอม
ผักชี ชีหอมนะคะ ชีหอม ไม่ใช่หอมลาวได้ชีลาวด้วยค่ะ อันเนี้ยขายได้แล้วค่ะ อร่อยฟินมากเลยนะคะ ขอบอก ร้าน
โชคดีอาหารเจ
ครัวเจนะคะโชคดีอาหารเจหลังวัดโอกาส ตามมาได้เลยค่ะ ปลากระป๋องเจนะคะ ไม่เคยกินลองมากินดูนะคะ เพื่ออายุยืนยาวนะคะสำหรับขั้นเทพอายุยืนยาวสำหรับเมนูนี้คือหมี่ซั่วนะคะหมี่ซั่ว ผัดผักสามสหายค่ะ ผัดผักสามสหายพะโล้นะคะ ที่นิยมทำไหว้หรือทำพิธีต่างๆ ส่วนมากจะใช้เป็นพะโล้แต่นี้จับชายเมนูที่อร่อยขึ้นชื่อในครัวเจของเรานะคะ ข้าวนะคะ ข้าวธัญพืชข้าวอบเผือกนะคะ อร่อยที่สุดเลยนะคะ อาหารจะตามมาเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณลูกค้าที่มาอุดหนุนแต่เช้า อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสำหรับเช้าวันนี้วันพ่อหลวงครบรอบพ่อหลวงของเรานะคะ เดินทางมากินข้าวสร้างบุญสร้างกุศลด้วยปลายลิ้นของเรานะคะแม่ครัวที่นี่คุณภาพอาหารก็ดี อาหารสีสันน่ารับประทานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของหวานนะคะเนี่ยค่ะ ขนมกล้วยนะคะ ใส่มะพร้าวน้ำหอมนะคะ เรามีพร้อม อันนี้นะคะเป็นโปรตีนคลุกธัญพืชโปรตีนคลุกสมุนไพรนะคะอันนี้ปลาซิวอ้าวเพิ่นแบบปลาซิวอ้าว ปลากรอบปรุงรสวาซันโอ้ยขออภัยหลาย ๆ ที่พูดผิดนะคะ นี่นะคะ ร้านโชคดีอาหารเจ มีราคาอาหารชัดเจนนะคะ กินเจหนึ่งมื้อหมื่นชีวิตรอดตายนะคะ บุญกุศลมากมายนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาอุดหนุนและเข้ามาชมคลิป ขอให้สุขภาพแข็งแรงลูกหลานกตัญญูนะคะ บุญกุศลมากมาย สวัสดีค่ะ